แต่ผมคิดว่าถ้าใครจะสั่งก็เลือกไซส์เผื่อใหญ่กว่าสักไซส์หนึ่งก็ได้นะอ่านี่ผมมีถุงหิ้วมาให้อย่างดีเลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเลือกมาเป็นสีฟ้าแบบสดใสนะอ่ะมาดูพร้อมกันนะครับ นี่นะครับเป็นชุดกันฝนนะครับ ลายเท่ๆเลยนะครับผมตัวนี้มีให้เลือกหลายสีนะ ใครชอบสีไหนก็จัดไปได้นะครับ นี่ครับแขนเป็นแบบยางยืดนะ ตัวนี้เป็นแบบสวมใส่ทั้งตัวนะครับ มีหมวกมาให้นะ วิธีใส่ง่ายๆนะครับปลดกระดุมก่อนนะปลดกระดุมก่อนนะปลดเสื้อกันฝนอย่างดี นี่พอ พอใส่แล้วเป็นไง ใส่แล้วดูดีมีสไตล์ครับผมสีฟ้าหูยดูแขนดูแขน แขนเป็นแบบกันลมนะ อ่านี่ปุ๊บด้านหลังด้านหน้าด้านข้างนะครับ หมวกไม่ใช้ ถ้าใครไม่ใช้ถอดออกได้นะ แต่ถ้าใครใส่ขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมอ่ะยกขา ยกขาได้สบายเลยครับผมทุกคนยกขาได้สูงมาก ขับมอเตอร์ไซค์ได้เลย ตัวนี้คือเสื้อกันฝนอย่างดีครับผมอ่าสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจนะ ต้องรีบจัดไปช่วงนี้ฝนตกบ่อยมาก ใส่ขับมอเตอร์ไซค์ได้ ใส่ลุยน้ำลุยฝนได้ไป